ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับนนท์เมืองชลนะครับ วันนี้จะมานำเสนอสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ นี่เป็นพิมพ์ช่างหลวงนะครับ เป็นพิมพ์ช่างหลวงวิจารณ์เจรไนนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับ จะมีเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ มาครับแล้วลากลงมาตรงนี้ครับแล้วก็มา จะหลดตรงนี้นะครับแล้วก็หายไปนะครับ นะครับ ซุ้มนี้ก็จะ ขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็มาหักอยู่ตรงนี้นะครับ หักแล้วก็ม้วนโค้งเข้ามามาสุดตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ก็ โค้งลงมาครับแล้วก็ มาชิดกับขอบแม่พิมพ์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศจะหลดซุ้มนะครับ นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นยุคต้นนะครับที่แก่มวลสารนะครับตรงนี้ นะครับด้านข้าง นะครับ ซอกแขนนี่ครับจะลึกนะครับ ซอกแขนสองข้างนะครับ อันนี้จะแก่ ผงนะครับแก่ผงพุทธคุณนะครับเนื้อจะมีความหนึบนุ่มนะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อที่หนึบนุ่มแล้วก็ แก่มวลสารนะครับ นะครับสีขาวดวงดวงนี้เป็นผงพุทธคุณนะครับผงทั้งห้านะครับผงอิทเจผงปัตถมังนะครับผงตีนิสิงเห ผงมหาราชนะครับ แล้วก็ผงพุทธคุณนะครับ เป็นผง ทั้งห้า ครับที่หลวงปู่ได้เขียนอักขระเลขยันต์นะครับ แล้วก็เขียนและลบแล้วก็ นำมา ผสมใส่กับองค์พระนะครับ แล้วก็จะมีมวลสาร พระกำแพงซุ้มกอนะครับ ครับเม็ดสีน้ำตาลนะครับที่อยู่ด้านข้างนะครับ นะครับ ด้านข้างจะมีการปีแยกแบบธรรมชาตินะครับ ครับเกิดจากวันเวลานะครับ มีการปีแยกนะครับ ด้านข้าง นะครับการปีแยกนะครับ นะครับการแตกแรงงานแบบธรรมชาตินะครับ ตรงนี้จะมีหยกนะครับ นี้ จะมีหยกจีนนะครับ หยกมาจากประเทศจีนนะครับ เป็นเจ้าสัวประเทศจีนนะครับ ได้ทำหยกแตกนะครับ ได้นำมาถวายให้หลวงปู่นะครับหลวงปู่ก็นำมาบด ใส่กับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เราส่องดูเนื้อหามวลสารนะครับ นะครับ ความหนึบนุ่มนะครับ นี่ครับ ซุ้มนะครับ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มาหักอยู่ตรงช่วงนี้นะครับแล้วก็โค้งมานี่นะครับ โค้งมาแล้วก็ทิ้งตรงลงมามา ตัดขอบด้านข้างมาชิดขอบเลยนะครับ นี่ครับ จะมีความหนึบนุ่มนะครับ ความหนึบนุ่มความเหี่ยวฉ่ำของน้ำมันตังอิ้วนะครับองค์นี้ นี่ครับผงพุทธคุณนะครับสีขาวๆดวงๆนี่ครับที่กระจายอยู่นี่ครับ นะครับสีน้ำตาลนี่เป็นเม็ดพระกำแพงซุ้มกอนะครับ นะครับที่กระจายอยู่ทั่วองค์พระนี่ครับที่หลวงปู่ได้นำมา บดใส่นะครับมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับ สมัยนั้นนะครับนี่ครับแล้วก็ฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้ว นี่ครับตรงนี้มีหยกติดตรงกลางนะครับ นี่ครับ แล้วก็ขอบซุ้มฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ นะครับหยกจะเป็นเขียวตองอ่อนนะครับเป็นหยกประเทศจีนนะครับนะครับ สีเขียวตองอ่อนนะครับ เป็นหยกประเทศจีนนะครับนะครับที่กระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับแล้วองค์นี้จะเป็นองค์ที่มีหยกเยอะนะครับ ส่วนน้อยนะครับที่จะเห็น หยกเยอะขนาดนี้ ส่วนมากจะไป ตรงอื่นนะครับและไม่ค่อยมีหยกนะครับ นี่ครับการแตกลายงาแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ การปีแยกนะครับ การปีแยกนะครับ นี่ครับ การปีแยกการ แตกแบบธรรมชาตินะครับตรงนี้ ผ่านวันเวลานะครับ ร้อยหกสิบกว่าปีนะครับ นี่ครับเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ ที่อยู่ในองค์พระนะครับ นี่ครับการปีแยก แบบธรรมชาตินะครับนี่เกิดจากวันเวลานะครับ ครับเม็ดพระกำแพงซุ้มกอนะครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับ เต็มองค์เลยนะครับองค์นี้ นะครับพระกำแพงซุ้มกอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับนี่ครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับจะออกโทนสีน้ำตาลนะครับ ครับเป็นกู่วัดพระบรมธาตุนะครับสีน้ำตาลนี้ นะครับนี่ครับจะมีหยก อีกนะครับนี่ครับหยกเม็ดใหญ่เลยนะครับตรงนี้ มีเม็ดพระกำแพงซุ้มกอนะครับมีหยก การแตกลายงานะครับ เม็ดดำนะครับก้อนถ่านนะครับ เม็ดเทานี่พระธาตุขาวขุ่นนะครับนะครับ เป็นผงสีขาวๆดวงๆนี่เป็น ผง พุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ เป็นผงอิทธเจผงปัทมังนะครับ ผงตีนิสิงเหผงมหาราชนะครับแล้วก็ผงพุทธคุณนะครับ นะครับตรงนี้จะแก่ผงนะครับ จะมีผงเยอะนะครับ แล้วก็แก่มวลสารนะครับ ฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิวนะครับตรงนี้ ครับ การปีแยกนะครับ การปีแยกขององค์พระนะครับ ข้าง สวยงามนะครับ นี่ครับเป็นหยก ถ้าคนจีนเห็นนี้ก็จะรู้เลยนะครับว่านี่เป็นหยกประเทศจีนนะครับ นะครับ เป็นหยกของประเทศจีนนะครับ นี่ก็เป็นพระกำแพงซุ้มกอนะครับ การปีแยกนะครับนี่ การแตกลายงานะครับ ครับ นี่ครับการยุบย่นย่อนะครับ การแตกลายงานะครับ นี่ถือว่าเป็นองค์ที่สวยงามนะครับและหายากนะครับ มวลสารเต็มองค์แบบนี้นะครับ และมีหยกจีนเยอะด้วยนะครับ นี่ครับถ้าคนจีนสองนี่ก็จะรู้เลยนะครับว่าเป็นหยกจีนนะครับ แล้วคนจีนนี่เขาจะใช้กล้องพันเอ็กนะครับสอง คนจีนฮ่องกงนะครับมาเลเซีย สิงคโปร์ครับ ครับเขาก็ ชอบพระนะครับ เขาก็ศรัทธาในพระสมเด็จนะครับ แต่สมัย ก่อนแล้วนะครับ นี่ครับ มีมวลสารจัดจ้านนะครับ อันนี้สมกอ การแตกแรงงาปีแยกแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ งดงามแล้วก็ จับใจเนี่ยนะครับตรงนี้ความเหี่ยวฉ่ำความหนึบนุ่มนะครับ ยิ่งส่องยิ่งซึ้งนะครับตรงนี้ นี่ครับโอ้ สมกอ ยกนะครับ ด้านข้างนะครับ ครับสมกอนะครับ ซุ้มนี่ม้วนตัวเข้าไปเลยนะครับนี่ครับ ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับ ซอกแขนนี่ก็ม้วนเลยนะครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ